รถคันนี้สีขาว รถคันนี้สีเขียว รถคันนี้สีเหลือง ราศีที่เหมาะสมกับรถรุ่นนั้นๆ AONPYK ครับ วันนี้มาคุยเรื่อง เกี่ยวกับราศีที่เหมาะสมกับรถรุ่นนั้นๆ รถรุ่นนั้นๆเลยนะฮะ ว่าคุณเกิดราศีไหน เหมาะกับรถรุ่นไหน segment ไหน เพื่ออะไรครับ ไม่มีอะไรมากเพื่อความสบายใจของคุณเองแหละคุณเคยเห็นไหมเวลาเขาเขียนสติ๊กเกอร์อยู่ใต้หลังรถอะรถคันนี้สีขาว รถคันนี้สีเขียว รถคันนี้สีเหลือง เขาบอกเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะฮะ ที่เขาเองเขารู้สึกว่า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสีเรื่องของตัวเลขเรื่องของอะไรต่างๆนานามันมีความสัมพันธ์กับความเชื่อกับความ สิ่งที่มันจะเกิดขึ้นกับการใช้รถของเขา นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่า 12 ราศีเนี่ย ที่เหมาะสมกับการใช้รถแต่ละรุ่นแต่ละยี่ห้อมีอะไรบ้างไปดูกัน เรามาเริ่มจากราศีเมษนะครับสำหรับคนเกิดวันที่ 13 เมษายนถึง 14 พฤษภานะครับ อยู่ในราศีเมษ คนราศีเมษเนี่ยเขาว่ากันแบบนี้ เขาบอกว่าคนเกิดราศีเมษเนี่ยเป็นคนมีความกระตือรือร้น มีความแคล่วคล่องว่องไวนะครับ มีพลังในตัวเองสูงมาก เป็นคนที่คิดแล้วทำแล้วอยากทำอะไรทำเลย เป็นคนชอบการเปลี่ยนแปลง เขาบอกว่าคนที่เกิดราศีเมษเนี่ยเหมาะสมกับการใช้รถเนี่ยในกลุ่มพวก segment พวก eco car ถ้านึกไม่ออกก็อย่างเช่นพวก Honda Brio หรือว่า Nissan March Mazda 2 ก็ได้ รถพวกนี้คือรถ city car ที่ใช้ในเมือง สอดคล้องกับความแคล่วคล่องว่องไว มีขนาดกระทัดรัดนะครับ ลองไปปรับใช้กันดูในการเลือกรถนะครับสำหรับคนราศีเมษข้อมูลทั้งหมดที่ให้ไปนะครับเป็นข้อมูลที่เป็นองค์ประกอบเพียงแค่หนึ่งองค์ประกอบเล็กๆน้อยๆนะครับที่เอาไว้ตัดสินใจในการเลือกซื้อรถเพื่อเป็นคุณค่าของทางจิตใจ ทั้งของตัวเองแล้วก็ของคนในครอบครัวนะครับ เรื่องบางอย่างบางที เราเองพอทำอะไรได้เราก็ทำเพื่อความสบายใจAONPYK ขอบคุณครับ